รถปูนมาวัน อย่าลงไปเด้อ อย่าลงไปเด้อ ขี้เด้อ ขี้เด้อ แอะแอะ สวัสดีจ้า ไปจ้า จะไปรับพ่อกับแม่อยู่จ้า ดีให้กันนะ ดีค่ะ ตาทำไร สวัสดีค่ะ ดูน้องก่อนไปทำงานใช่ไหมคะ ฮอดถนนเลยค่ะพี่น้อง ลาดฮอด ตาไปแล้วนะ ตาไปแล้วนะตา โอ้ พ่อ มันไม่อยู่ด้วยนั่น เพชรน่ะ มันไม่ฟัง ลืมเข้ามาไว้เถอะล่ะ จ้ะ พ่อ ฮอยหยังนี่ ฮอยงูบ่ ฮอยน้ำ โอ้ย ลุกขึ้นไหมลูก ลุก ลุก ลุกขึ้น หนู หนู แอะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอาเข้ามาข้างในซะ เบิ่งได้อยู่ แต่ว่ากับผู้หัวใจอ่อนก็มี ลูกข่อยหังเป็นโลดโผน ยูยูยู
เตะบอลกัน เตะบอลอยู่บ้านก่อน
เฮ้ย โอ้ วันทู <laughs> วันทูพะนะ เออ ไปเยอะ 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 โอ้ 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 บอดงานพี่น้อง เอิ้น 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 เออ ตื่นแต่เช้าแล้ว ยายล้างหน้าให้แล้ว ทาแป้ง ไป อย่าลงไป สกปรก ลงมา ขึ้นมาลูก ขึ้นมา น้องเพชร ขึ้นมา ขึ้นมา เบิ่งดู เบิ่งดู ขึ้นมา บอกฟังบ่นี่ ฮะ บอกฟังบ่นอนี่ ไปแม่ ขึ้นไปแม่มึง เอาไม้ตีกันนะ ฮะ ไม้ตีกันนะ ไปแม่ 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 ไป อย่าลงมา อย่าลงมา แอะ ขึ้นไป มา มาแม่ มาแม่ ขึ้นมาแม่ ไป ขึ้นไป ไป ไป ไปลูกไป เออ เอาโกโกกาวาม ไป แดง ไปแม่ เออ แดง เออ มา อย่าลงไป อย่าลงไป ขึ้นมานี่แม่